พระเจ้ามีจริงไหม บอกตามตรงคือไม่รู้ คือไม่รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีจริงหรือเปล่า สำหรับนักภาวนาที่ ชั่วชีวิต มีอยู่แค่ สิ่งเดียวที่มุ่งมั่นและตั้งใจคือการภาวนานั้น <coughs> ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการภาวนาสิ่งที่เห็นนั้น พูดตามตรงคือไม่เคยเห็นพระเจ้า สิ่งที่เห็นก็คือเมื่อเราเนี่ย เห็นจิตเดิมแท้เหลือตัวที่จิตของเราเนี่ย สิ่งที่เราได้คือความสงบ แล้วเมื่อ จิตเนี่ยมันถอยร่น ออกมา สิ่งแรกที่เราสัมผัสรับรู้คือตัวสัญญาคือตัวความจำและก็ เกิดความคิด จนกระทั่งมีอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็เกิด ความอยากได้มีความตั้งใจในสิ่งที่ เราเห็นว่าชอบและไม่ชอบ นี่คือสิ่งที่นักภาวนาเห็นในขณะที่ตัวเรานั้นกำลังภาวนาอยู่ หรือแม้กระทั่งในชีวิตปกติที่เรานั้น เห็นอยู่ แต่พระเจ้าที่เขาบอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนั้นนักภาวนา อย่างเราเนี่ย ไม่เคยเห็น การที่เราไม่เคยเห็นก็บอกไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงแต่สิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือ อารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรตั้งแต่กระบวนการที่เราเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับตัวสัญญา เกิด มโนภัสสะ เกิดเป็นมโนวิญญาณเกิดเป็นความคิดจนเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกและก็เกิด เป็นตัณหาเกิดเป็นตัวภพ จนกระทั่งเกิดความเศร้าหมอง เกิดความพลัดพรากจากในสิ่งที่เราได้เจอ นี่คือสิ่งที่นักภาวนาเจอ แต่นักภาวนาอย่างเราเนี่ย ไม่เคยเจอพระเจ้าในการภาวนาของเรา วันนี้สิ่งที่นักภาวนาได้รู้ก็คือ รู้ว่าทุกข์มันเกิดขึ้นอย่างไร ทุกข์ตั้งอยู่อย่างไร และทุกข์นั้นดับไปอย่างไร อารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นจากอะไร อารมณ์ความรู้สึกเกิดมันตั้งอยู่ได้อย่างไร และก็มันดับไปได้อย่างไร รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นอะไร รู้ว่าสิ่งที่เรารับรู้ สิ่งที่มากระทบเราแล้วเราเกิดการรับรู้นั้นมันเป็นอย่างไร รู้ว่าผู้รู้นั้นคือใคร และรู้ว่าสิ่งที่ถูกรู้นั้นมันเป็นอะไร พระเจ้ามีจริงไม่มีจริงสำหรับนักภาวนาแล้วคือ เป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องนอกตัว เป็นเรื่องที่ไร้สาระและปัญญาอ่อนสำหรับนักภาวนาที่ปรารถนาจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดครับ วันนี้ใครที่ยังนับถือสิ่งใดก็มันเรื่องของเขา แต่นักภาวนาอย่างเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือ พิจารณาแยกแยะครับ เพื่อให้เราเนี่ยพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ส่วนพระเจ้านั้นมีไม่มีก็เรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับนักภาวนาอย่างเราเลยครับ